ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านทางพลังงานที่สำคัญของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เพราะมีทั้งดาวพระพฤหัสบดีที่เพิ่งโคจรยกย้ายราศี แล้วก็ดาวพระเสาร์ที่เพิ่งโคจรยกย้ายราศีเช่นเดียวกัน ประกอบกับพลังงานของดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ที่จะเริ่มกดดันชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ มันจะส่งผลทำให้คุณจะต้องเลือกต้องตัดสินใจ มีเรื่องกดดันลึกๆอยู่ภายในใจอย่างเงียบงันค่ะ ระยะนี้นะคะ คุณก็จะเริ่มสั่นไหวโอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องดำเนินชีวิตอย่างมีสติ และจะต้องระมัดระวังสามเรื่องสำคัญดังต่อไปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ในคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษค่ะ สมัยอยากจะมาบอกมาเตือนกันนะคะ ว่าในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่เราจะเปลี่ยนผ่าน เข้าไปสู่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังเรื่องใด และจะมีสามเรื่องสำคัญอะไร ที่จะส่งผลกระทบต่อคุณนะคะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สำหรับเรื่องแรกนะคะ ประการแรกเลย ชาวลัคนาราศีพฤษภให้คุณระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งในคำพูดคำจานะคะ บางทีคำพูดที่ล้ำเส้นนะคะ มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงจากเรื่องราวเล็กๆ ให้กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้ จากความขุ่นข้องหมองใจที่เคยเกิดขึ้นเล็กๆอยู่ภายในใจ มันก็อาจจะลุกลามใหญ่โตจนเป็นคดีความ จนถึงขั้นฟ้องร้องนะคะ หรืออาจจะต้องแตกหักกันได้ค่ะดาวพระอังคารและดาวพระเกตส่งพลังเร้าอยู่ในเรือนของการสื่อสาร ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ อาจจะมีคำพูดที่ตรงและแรงจนเกินไป จนส่งผลทำให้คำพูดของคุณนั้นมันไปกระแทกจิตใจของผู้ฟังได้ง่าย หรือทำให้คนอื่นๆเข้าใจผิดหรือไม่เช่นนั้นนะคะ คุณพูดไปแล้วสื่อสารไปแล้ว แต่ผู้ฟังตีความหมายผิด ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ เรื่องของความขัดแย้งในคำพูดเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับคนในบ้าน คนในครอบครัวเครือญาติของชาวลัคนาราศีพฤษภ หรืออาจจะเกิดกับคนรักคู่รักของคุณก็ได้ เพื่อนร่วมงาน หัวหน้าเจ้านายเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ดังนั้นคุณก็ต้องพึงระมัดระวัง อย่าไปพูดประชด อย่าไปพูดแรงหรืออย่าพูดจาตรงจนเกินไป จนทำให้อีกฝ่ายเสียหน้าเสียความรู้สึก การสื่อสารเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากนะคะ มันหมายรวมไปถึงความรับผิดชอบทางด้านการพูดด้วย เวลาที่คุณพูดอะไรไป นะคะให้คำมั่นสัญญาอะไรไปคุณก็ต้องทำให้ได้ตามนั้นมันเป็นเรื่องของเครดิตแล้วก็ความเชื่อถือด้วยเช่นเดียวกันค่ะเวลาที่มีการนัดหมายไม่ว่าจะเป็นนัดเล็กหรือนัดใหญ่นัดทานข้าวกับเพื่อนหรือนัดคุยกับลูกค้านะคะก็พยายามตรงต่อเวลาด้วยอย่าผิดนัดนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภสิ่งที่สมัยอยากจะเสริมนั่นก็คือในช่วงนี้อาจจะได้ยินเกี่ยวกับข่าวลือบางอย่างนะคะคนพูดไม่จริงเกี่ยวกับตัวคุณหรือมีคนติฉินนินทาแล้วอาจจะมีอีกฝ่ายมาเล่าให้คุณฟังนะคะแล้วคุณก็รู้ว่าแหล่งที่มาของการติฉินนินทานั้นมาจากแหล่งใดมาจากใครนะคะทำให้คุณเกิดความไม่พอใจขัดแย้งหรืออาจจะมีการปะทะกันได้ในช่วงนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังทั้งคำพูดและอารมณ์ด้วยนั่นเองค่ะ ประการที่สองนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังให้มากในช่วงสัปดาห์สุดท้ายที่จะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะนั่นก็คือการเงินจะมีความผันผวนมากขึ้นค่ะค่าใช้จ่ายจะเริ่มบานปลายนะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภคิดและวางแผนเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายมันอาจจะแก้ได้ยากแล้วนะคะดังนั้นคุณก็ต้องพยายามจัดการการเงินของตัวเองให้ดี ดาวพระพฤหัสบดีดาวศุภเคราะห์ใหญ่นะคะแม้ว่าจะทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภก็ตามนะคะแน่นอนค่ะจะมีข่าวดีเกี่ยวกับด้านการเงินการทองเข้ามาแต่ในมุมที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือแรงถีบจากดาวใหญ่หรืออิทธิพลของการยกย้ายราศีในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะส่งแรงกระเพื่อมทำให้เกิดผลลบต่อดวงชะตาก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินใจใหญ่ใจโตการใช้เงินมือเติบประมาณนั้นนะคะเห็นของอะไรแล้วอยากได้ทันทีตัดสินใจเร็วคิดเร็วนะคะแล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณหาเงินมาได้คุณก็ต้องใช้ได้หรือมีความรู้สึกเอ่ออยากได้อยากมีเกิดกิเลสที่มากขึ้นนั่นเองค่ะความรู้สึกเหล่านี้นะคะมันอาจจะเกิดขึ้นจากกระแสสังคมความนิยมแฟชั่นหรือเห็นคนอื่นมีเราก็อยากจะมีตามหรืออยากจะเป็นที่ยอมรับของคนอื่นอยากจะให้คนอื่นมองว่าเรามีคุณค่าเราสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ก็เลยต้องมีการซื้อของอาจจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมรถยี่ห้อหรูหรามาใช้มาขับอย่างนี้เป็นต้นนะคะความรู้สึกของชาวลัคนาราศีพฤษภลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ในระยะปลายเดือนค่ะและลำดับต่อมานะคะก็ต้องขอเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงนี้ให้ระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงการที่ถูกชักชวนให้ไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนอะไรก็ตามที่มีคนมายื่นเสนอเปอร์เซ็นต์กำไรกำไรนะคะหรือผลตอบแทนที่มันอู้ฟู่หรือเป็นผลตอบแทนที่มันได้มากผิดสังเกตเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภก็ต้องหลีกเลี่ยงเอาไว้ด้วยนะคะ ประการที่สามค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องพึงระมัดระวัง โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นั่นก็คือเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องของร่างกายที่อ่อนแรงโดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะมันอาจจะเป็นอาการสะสมนะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั้นนะคะ ก็จะมีช่วงที่เดินหน้าเป็นปกติ แล้วก็จะมีช่วงที่เดินถอยหลังบ้าง มีการโคจรเดินหน้าสลับกับการโคจรวิปริตส่งผลทำให้ร่างกายและจิตใจของชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยเกิดความเครียด เกิดความไม่แน่นอน ไม่ชัดเจน แล้วก็มีผลต่อสุขภาพ อย่างเช่นฮอร์โมนเปลี่ยนนะคะ การพักผ่อนไม่เพียงพอ ซึ่งอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภหลายคนหลายท่านรู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนแรง เบลอ เพลียง่ายนะคะ แม้บางคนจะไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร แต่รู้สึกได้ว่าร่างกายมันเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้ บางคนนะคะ มีอากาศเปลี่ยนแปลงก็ป่วยแล้ว บางคนเจอฝุ่นนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็อาจจะมีอาการผื่นขึ้นนะคะ หายใจไม่ออกคัดจมูกน้ำมูกไหล หรือบางคนนอนไม่หลับ หลับไม่สนิทนะคะ มีการฝันแปลกๆเกิดขึ้น ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ สิ่งที่อยากจะเตือนเลยนะคะ ก็คืออย่าพยายามทำอะไรหักโหมจนเกินไป แล้วก็พยายามฝึกใจฝึกสมาธิปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการช่วยให้ร่างกายของคุณผ่อนคลาย จิตใจของคุณไม่หมกมุ่นอยู่กับปัญหาหรือความเครียดมากจนเกินไป เพราะความเครียดนี่แหละค่ะที่มันจะเป็นบ่อเกิดของทุกๆโรคเลยนะคะ เครียดมากก็ไมเกรน ความดัน หรืออาจจะมีผลต่อระบบย่อยอาหาร แล้วก็ส่งผลลุกลามไปยังด้านต่างๆด้วย ดังนั้นก็ฝากเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องสุขภาพนะคะ หลายคนหลายท่านมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายได้ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มีเวลานะคะ ก็อยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานค่ะ ทำบุญด้วยของใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ เช่น สบู่แปรงสีฟันของใช้ในห้องน้ำ น้ำดื่มนะคะ เครื่องดื่มเครื่องอุปโภคต่างๆเนี่ย ถวายวัดได้เลย ถวายพระภิกษุได้เลย หรือว่าจะไปบริจาคให้กับคนยากไร้เด็กยากไร้ก็ได้นะคะ และชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ